ลงโอมนะคะเจ็ดอ้ายพระเอกนี่เลยอ่ะไอ้นั่นน่ะยันยันเดี๋ยวมันมีอ่านานาทองว้าว <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมา reaction เพลงใหม่ของแก๊งพี่พี่หิ้วหวีกันนะคะชื่อว่าเพลงโอมนะคะมาดูกันซิว่าเพลงนี้จะเป็นกันยังไงนะคะเหมือนเพลงนี้เขาจะเขาแบบเขาแต่งขึ้นมาแบบ feel แบบ แบบว่ามีความแบบไสยทรงไสยศาสตร์ พระเอกเจดอ้ายพระเอกเป็นเจด แรงมากว้านวราตรีเวอร์ แรงมากพระเอกเป็นเจดอะ ว้ายแรงมาก นิสาพี่นิสาแรงมากไอ้นั่นไงเหมือนมัมมี่เลยอะไอ้นั่นน่ะยันเดี๋ยวมัมมี่แต่ว่าคนสักเป็นคนไทยเป็นยันประจันหนูมากตอนนี้ แรงมากว้ายโต๊ะหมู่บูชาบูชายันบูชาไม่เคยมีใครยัน
ไม่มีใครยัน บูชาไม่เคยมีใครยันค่ะ
ว้า ว้าหน้าหน้าทองเอ้าใส่เสลี่ยงไป มีหน้าหน้าทองด้วยมีแบบอู้ยคุณหมีพี่คุณหมี เออ มันมีการแบบ ตั้งวงแห่แต่อุ้ยเทียนเป็นนั้นนะเทียนเป็นเลยคุย เซลฟังบทสวด โอ้ my god มันนี่นี่ที่นิสาเหมือนนั้นน่ะเดี๋ยวมัมมี่อ่ะที่แบบว่า มีนั่นน่ะแบบยันในนั้นน่ะ เออแกงบ้านคอบราเขา มีหน้าหน้าทอง อ๋อสารเสก ไว้ อ๋อหมอดูหมอดู เอออุ้ยอุ้ยดูน่ากลัวอยู่นะรูปเนี้ยแบบว่า ดูแบบแรงๆเหมือนในหนังอะไรแบบในหนังแบบที่แบบมาดูแรงๆอะไรเงี้ย ว้าว พี่เอิร์กไอ้นั้นมากเลยอ่ะ พี่เอิร์กแบบ สาวแซ่บๆเนี่ยนะพิธีเคยเห็นไหมป้าอาบน้ำว่านอ่ะพี่อาบน้ำว่านอ่ะถ้าเป็นทางไสยศาสตร์คือพี่เจตถอดเสื้อหล่อมากเมื่อกี้ไว้ คุยคุยคุย <laughs> ชอบท่า โอ้มีเธอรักพี่เจดเจดหล่อมากเลยอ่ะ เออ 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 คอสตูมดีมากเลยอ่ะ ว้ายว้า ดราม่าแฉกเวอร์ อู้ โอ้ my god มันมีงูมาด้วยอ้ายพี่เจดมีงูพี่เจด อุ้ยพี่เบเบิล อุ้ยมาด้วยรอบนี้ my god มาก เออมีมีพี่ อะไรมามีเวจีสตาร์ด้วย my god อ่าโอ้ยงูพี่เจดอย่าเล่นกับงูพี่เจดนะคะอุ้ยทุกคนเต้นดีมากเลยอ่ะ เปียกเต้นดีมาก เออโอ้ยช่ำๆดีมาก Oh my god อ่า มีความแบบมี มันเป็นการรวมไสยทรงไสยศาสตร์เนาะรอบทิศในเมืองไทยเนี่ยแบบว่ายังยงอะไรมาหมดเลย บูชาไม่มีขยันบูชายันอะไรก็มาหมด ต้มหมูบูชายัน มาหมดเลยค่ะไม่ต้องบูชายันหมอดงหมอดูอะไรพี่เคแบบชอบช็อตลูกพี่แคร์มากเลยดูแบบเหมือนในหนัง หนังผีนิดนึงอะแบบว่า น่ากลัวน่ากลัวอะไรเงี้ย แบบว่าคือถลึงตาไงที่พี่แต่งสวยมากความจึ้งดีมากแล้วก็ชอบท่าเต้นเลยคุยเลยคุย <laughs> ดีอ่ะเอาไปเปิดใช้แบบเพลงแบบสนุกสนุกแซ่บๆในวันฮาโลวีนได้นะใครที่แบบว่าไม่มีจุดหมายที่จะไปงานฮาโลวีนก็ไปงานนี้ได้เลยค่ะหิ้วหวีหวีได้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวคนไปดูได้นะโอเคสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย